นะครับในหัวข้อชีวิตที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัยเป็นอย่างไรนะครับในพระธรรม1เทสโลนิกาบทที่4ข้อที่1ถึง18เราจะมาดูด้วยกันครับผม พี่น้องครับอ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านวันละบทไม่นานก็จบเล่มอันนี้เราก็มาถึง บทที่4ของพระธรรม1เทสโลนิกานะครับซึ่งมีทั้งหมด5บทด้วยกันนะครับ โครงเรื่องของพระธรรม1เทสโลนิกาก็มี2เรื่องใหญ่ๆก็คือความซื่อสัตย์ใน องค์ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็ การเตรียมพร้อมรับเสด็จ พระเยซูคริสต์ที่จะกลับมานะครับในบทที่4การเตรียมพร้อมที่จะ เตรียมพร้อมเพื่อ วันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมานะครับนะก่อนที่เราอ่านพระธรรมของพระเจ้าทุกครั้งเราก็ต้องตั้งคำถามว่าในพระธรรมของพระเจ้าที่เราอ่านนั้นเป็นเรื่องอะไรนะครับวันนี้ผมก็ตั้งชื่อเรื่องว่าพระชีวิตที่พระเจ้าทรงพอพระทัยนะเป็นอย่างไรนะครับในเรื่องนี้มีคำสอน ในบทที่เราอ่านเนี่ยนะครับมีเรื่องของความบาปในเรื่องของ พระสัญญาเรื่องของ คำสั่ง ทัศนคติมุมมองแล้วก็แบบอย่างอย่างไรนะครับเราก็จะมาอ่านด้วยกันนะครับที่สำคัญที่สุดเราจะต้อง ตั้งเป้าหมายว่าเราจะเชื่อฟังทำตามอย่างไรนะครับเรื่องราวในพระธรรม1เทสโลนิกา เมื่อดันโบโลได้ พูดถึง สิ่งที่เป็นแบบอย่างที่ดีในพี่น้องชาวเทสโลนิกาที่อดทนต่อความยากลำบากถึงแม้ว่าจะเจอกับปัญหาการข่มเหงอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ พูดเสร็จแล้ว เปาโลก็ได้นำสู่แก่นสารของจดหมายฉบับนี้ก็คือการแนะนำตักเตือนแล้วก็ปลอบประโลมใจ นะท้าทายชาวเทสโลนิกาให้ดำเนินชีวิตประจำวันเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าโดยหลีกหนีจาก ความผิดบาปทางเพศนะครับรักกันและกัน แล้วก็ให้เป็นพลเมืองที่ดีนะของประเทศนะท่ามกลางที่มี ความผิดความบาปเยอะแยะมากมายเนี่ยขอให้ตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องนะครับ เปาโลได้ปลอบโยนชาวเทสโลนิกา ในเรื่องถึง ในสิ่งที่พวกเขาเป็นห่วงนะแล้วก็มีความไม่เข้าใจในเรื่องของการที่ผู้เชื่อเนี่ยได้จากไป นะว่าพระเจ้าทรง ให้ผู้ที่ ล่วงลับไปเนี่ยนะครับ เราจะกลับมากับพระองค์อีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะมาดูด้วยกันนะข้อที่1นะครับพี่น้องทั้งหลาย ในที่สุดนี้เนื่องจากเราได้สอนท่านถึงวิธีดำเนินชีวิตซึ่งจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า และท่านดำเนินอย่างนั้นอยู่แล้วเราจึงขอวิงวอนและก็เตือนสติท่านในพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าจงดำเนินให้ดียิ่งขึ้นอีกเอเมนไหมครับพี่น้องเราขอบพระคุณพระเจ้าท่ามกลาง พวกเรา พระเจ้าทรงนำพาแล้วก็เราก็ได้ดำเนินชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าแล้วก็ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเป็นที่พอพระใจพระเจ้า ในระดับที่ดีนะแต่เราจะทำดียิ่งขึ้นอีกพี่น้องครับเอเมนนะครับนะเราจะทำดียิ่งขึ้นที่ผ่านมาเราทำมาแล้วดีแล้วแต่จากนี้เป็นต้นไปเราจะทำดีกว่าเดิมดีมากกว่าเดิมรักพระเจ้ามากกว่าเดิมรักพี่น้องมากกว่าเดิม รักกันรับใช้นะถวายตัวอุทิศตัวเพื่อพระองค์มากกว่าเดิมเอเมนไหมครับเราอ่านพระคัมภีร์แล้วก็ใคร่ครวญมาแล้วโอ้โหดีมากๆเลยแต่จากนี้ไปเราจะทำดีกว่าเดิมไม่ใช่โดยกำลังของเราแต่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของเรานะจะขับเคลื่อนแล้วก็นำเราเอเมนนะครับข้อที่2นะครับเพราะพวกท่านทราบว่า เพราะพวกท่านทราบคำแนะนำซึ่งเราได้ให้ไว้กับท่านในพระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว พระประสงค์ของพระเจ้าเป็นอย่างนี้คือให้พวกท่านเป็นคนบริสุทธิ์คือให้เว้นจากการล่วงประเวณีพี่น้องครับ พระประสงค์ของพระเจ้าคือให้เรา เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ก็คือแยกออกจาก มลทินบาปทั้งสิ้นในโลกนี้นะครับ คือให้ชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในความบริสุทธิ์พระเจ้าทรงทำให้ชีวิตของเราบริสุทธิ์เป็นกระบวนการนะครับในการดำเนินชีวิตคริสเตียนพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำงานอยู่ในเราแล้วก็หล่อหลอมให้เราเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์เราเป็นพระฉายของพระเยซู เราไม่ได้เป็น ภาพสะท้อนของซาตานวิญญาณชั่วหรือสิ่งที่ เป็นของโลกนะแต่เป็นภาพสะท้อนของพระเยซูคริสต์นะพระวิญญาณบริสุทธิ์ดำเนินแล้วก็นำเรานะให้สะท้อนความบริสุทธิ์ของพระองค์ เราถึงถูกแยกออกจากโลกใบนี้มาอยู่ในการครอบครองของพระองค์ข้อที่4นะครับให้ท่านทุกคนรู้จักบังคับร่างกายของตนในทางบริสุทธิ์และในทางที่มีเกียรติ เราจะต้องควบคุมนะพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราแล้วก็ให้เราควบคุม ร่างกายของเราซาตานวิญญาณชั่วและโลกใบนี้พยายามที่จะหลอกล่อแล้วก็ให้เรา หลงไป ใน ความผิดความบาปเสื่อมเสียในเรื่องของศีลธรรมทางเพศแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราให้ควบคุมแล้วก็บังคับนะ เนื้อหนังของเรานะให้อยู่ในทางของพระเจ้าทางที่บริสุทธิ์แล้วก็ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ไม่ใช่ข้อที่5นะครับไม่ใช่ด้วยราคะตัณหาเหมือนอย่างคนต่างชาติที่ไม่รู้จักพระเจ้า อย่าล่วงเกินและทำผิดต่อพี่น้องในเรื่องนี้เลยเพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้ทรงลงโทษคนที่ทำผิดอย่างนั้นเหมือนอย่างที่เราได้เตือนสอนและบอกไว้ก่อนแล้วเพราะ พระเจ้าไม่ได้ทรงเรียกเราให้เป็นคนลามก แต่ทรงเรียกให้เป็นคนบริสุทธิ์ เหตุฉะนั้นคนที่ปฏิเสธคำสอนนี้ไม่ได้ปฏิเสธมนุษย์เท่านั้นแต่ได้ปฏิเสธพระเจ้าผู้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ให้แก่ท่าน พี่น้องครับในสมัยของจักรวรรดิโรมันเนี่ยมาตรฐานหรือ ศีลธรรมทางเพศเนี่ยตกต่ำมากนะครับ เนาะ แล้วก็ในสมัยปัจจุบันในเวลานี้นะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างจากในสมัยนั้นเลยนะครับความเสื่อมทรามในเรื่องของศีลธรรมทางเพศเนี่ยเราเห็น โอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับฉะนั้นท่ามกลางที่มีความเสื่อมทรามในเรื่องศีลธรรมทางเพศประชากรของพระเจ้าจะต้องถูกแยกออกแล้วก็ไม่ปล่อยให้ ชีวิตนะไป เป็นของสิ่งเหล่านั้นนะพระคำของพระเจ้ามาถึงเราเพื่อที่เราจะดำเนินชีวิตที่พระเจ้าทรงพอพระทัย พระเจ้าทรงโปรดปรานพระเจ้าพอพระทัยเมื่อเรา อยู่ในการครอบครองของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ให้ชีวิตของเรานั้นเป็นไปตามที่ พระองค์ประสงค์นะครับนะ ถ้าหากว่าเราปล่อยให้ชีวิตของเรานะเป็นไปตามเนื้อหนังเป็นไปตามความต้องการตามราคะตัณหาพระเจ้า นะ ทรงพระองค์ไม่ทรงพอพระทัย นะครับ นะ การยอมแพ้การทดลองเหล่านี้ก่อให้เกิดผลร้ายอย่างมหันต์ความบาปทางเพศทำให้ ทำร้ายใครบางคนนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวธุรกิจหรือแม้แต่คริสตจักรนอกจากนั้นก็ส่งผลทางกายภาพทางจิตวิญญาณนะครับ พี่น้องครับ จะทำให้ เกิดปัญหาติดตามมาเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับขอพระเจ้านำเราเนาะ ใน สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างนะในเรื่องของ ความปรารถนาทางเพศหรือความต้องการทางเพศเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้กับมนุษย์เพื่อ สืบเผ่าพันธุ์นะเพื่อ ให้ มีความสุขนะ เป็นการแสดงความรักระหว่างสามีภรรยานะครับนะ จำกัดแค่ความสัมพันธ์ใน ชีวิตสมรสเท่านั้นนะ ไม่ใช่ สร้างมาเพื่อที่จะ ปล่อยให้ไปตามเนื้อหนังหรือความต้องการนะโดยที่ไม่ได้มีการควบคุม นะขอพระเจ้านำเราในเรื่องนี้ท่านเปาโลนะพระคำของพระเจ้าเตือนเราให้ระมัดระวังในเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยท่ามกลางสังคมในปัจจุบันนะครับข้อที่9ส่วนเรื่องการรักพี่น้องนั้นไม่จำเป็นที่จะให้ ใครเขียนถึงพวกท่านอีกเพราะพระเจ้าทรงสอนท่านเองให้รักกันและกันอยู่แล้วพี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราพระองค์ทรงนำเราสอนเราให้รักกันและกันยกโทษให้อภัยแล้วก็คืนดีกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนี่คือ สิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ขับเคลื่อนแล้วก็ทำในชีวิตของเราแต่ถ้าเกิดว่ามีบางอย่างที่ทำให้เราโอ้ไม่อยากจะรักคนนั้นไม่อยากจะรักคนนี้นะไม่อยากจะสามัคคีธรรมกับคนนั้นคนนี้ ก็ให้เราตระหนักแล้วก็รู้ว่ามีการทดลองเกิดขึ้นแล้วมีการล่อลวงให้เรานั้นเกลียดชังกันนะ ไม่รักกันแล้วก็ขัดเคืองใจกันนะมีบางสิ่งบางอย่างพยายามเข้ามาในความคิดของเราเพื่อที่จะ แยกเรานะออกจากพี่น้องออกจากสามัคคีธรรมในคริสตจักรขอให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าขับไล่สิ่งเหล่านั้นออกไปเพื่อที่เราจะมีความรักต่อพระเจ้านะพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเรานะครับ เรื่องของความรักข้อที่10นะความจริงท่านได้ประพฤติต่อพี่น้องทุกคนทั่วแคว้นมาซิโดเนียเช่นนั้นอยู่แต่พี่น้องทั้งหลายขอให้ท่านทำอย่างนี้มากขึ้นอีกนะก็ให้รักกันและกันจริงๆแล้วพี่น้องเราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับคริสตจักรของเราพี่น้องผมเชื่อว่าพี่น้องที่เข้ามาในเวลานี้ในคริสตจักรของท่านก็มีความรักความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันถึงแม้ว่าจะมีการล่อลวงกันต่อสู้ของศัตรูของเราทำให้เกิดความขัดเคืองหรือไม่พอใจหรือ ทำให้สามัคคีธรรมนั้นถูกรบกวนก็ตามนะแต่พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างนำเราแล้วก็ให้คริสตจักรของเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเอเมนนะครับก็ขอให้เราทำอย่างนั้นต่อไปนะเข้มแข็งแล้วก็ตั้งเป้าที่จะทำมากขึ้นนะ ข้อที่11นะและจงตั้งเป้าว่าจะอยู่อย่างสงบและทำธุรกิจส่วนของตนและทำงานด้วยมือของตน เองเหมือนอย่างที่เรากำชับท่านแล้วเพื่อพวกท่านจะได้เป็นที่นับถือของคนภายนอกและไม่ต้องรบกวนใครเลยพี่น้องครับ พระเจ้าให้เรานะ ทำมาหากินประกอบอาชีพ พระเจ้าไม่ต้องการให้เรา อยู่เฉยๆหรือไม่ทำอะไรหรือเป็นภาระของคนอื่นนะพระเจ้าไม่ต้องการให้เราเป็นคนขี้เกียจ พระเจ้าไม่ต้องการให้เราเป็นคนนะที่คอยแต่จะรับความช่วยเหลือจากคนอื่นๆเป็นภาระของคนอื่น เอเมนนะครับพระเจ้าต้องการให้เราทำงานอย่าง เต็มที่ นะเรา ขอพระเจ้านำเราในเรื่องของอาชีพเรื่องของธุรกิจการงานนะความขยันหมั่นเพียรในการทำงานและพระเจ้าจะอวยพรพระองค์จะนำเราให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานเรื่องของอาชีพ พระเจ้าต้องการ เห็นชีวิตของประชากรของพระองค์นั้นเป็น ชีวิตที่คนรอบข้างเนี่ยนะยอมรับคนรอบข้างนับถือคนรอบข้าง ให้ ได้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าของเราผ่านชีวิตของเราที่ขยันประกอบอาชีพทำมาหากินนะขอพระเจ้านำเรานะในเวลานี้นะพี่น้องครับ สถานการณ์ โรคระบาดแล้วก็เศรษฐกิจตกต่ำทำให้การงานอาชีพเนี่ยมีผลกระทบพอสมควรขอพระเจ้านำเราที่เราจะเห็นลู่ทางช่องทางที่จะ ทำมาหากินประกอบอาชีพนะครับขอพระเจ้าจะเตรียมแล้วก็อยู่ด้วยกับเราเนาะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ พระเจ้าประสงค์ให้ พวกเราทุกคนที่จะดำเนินชีวิตเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านั้นคือในเรื่องของการไม่ประพฤติผิดทางศีลธรรมทางเพศนะ เป็นผู้ที่รักกันและกันนะรักให้มากขึ้น แล้วก็เป็นผู้ที่รับผิดชอบ ประกอบอาชีพทำมาหากินนะครับอย่างซื่อสัตย์เนาะ แล้วก็ในข้อที่13เป็นต้นไปนะครับเป็นเรื่องที่จันเปาโลได้ให้พี่น้อง ได้ มีความมั่นใจนะ ในการที่ได้ไปอยู่กับพระเจ้าพระเยซูคริสต์เมื่อมีคนรักของเราเนี่ยได้จากไปเนี่ยนะไม่ต้องไปโศกเศร้าเสียใจเนาะเป็นการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์นะกำลัง พระคำของพระเจ้าบอกกับเรานะครับข้อที่13บอกว่าพี่น้องทั้งหลายเราไม่อยากให้ท่านขาดความเข้าใจเรื่องคนที่ล่วงหลับไปแล้วเพื่อท่านจะไม่เป็นทุกข์โศกเศร้าอย่างคนอื่นที่ไม่มีความหวัง พี่น้องครับชาวเทสโลนิกาสงสัยว่าเหตุใดผู้เชื่อหลายคนได้ตายไปแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นกับคนเหล่านี้เมื่อพระคริสต์เสด็จกลับมาเปาโลต้องการให้ชาวเทสโลนิกาเข้าใจว่าความตายไม่ใช่จุดจบ ความตายเป็นจุดเริ่มต้นการได้ ไปอยู่กับพระเยซูคริสต์ตลอดชั่วนิจนิรันดร์ผู้ที่เชื่อทุกคนจากโลกนี้ไปได้อยู่กับพระองค์ ได้ไปอยู่ในสถานที่ ที่พระองค์จัดเตรียมไว้ให้นะไม่ได้ ไป ยังบึงไฟนรกแน่นอนเพื่อพระเยซูคริสต์กลับมา ผู้เชื่อทั้งหมดทั้งที่ นะล่วงหลับไปแล้วแล้วก็ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่จะได้มารวมกันเป็นหนึ่งเดียวไม่ต้องทนทุกข์ หรือตายอีก นะพระเจ้าจะรวบรวมทั้งคนที่ ยังมีชีวิตอยู่และคนที่ล่วงหลับไปก่อนนั้นแล้วได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะข้อที่14เพราะในเมื่อเราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ สิ้นพระชน และคืนพระชนแล้วโดยพระเยซูนั้นพระเจ้าจะทรงนำบรรดาผู้ที่คนที่ล่วงหลับไปแล้วนั้นมากับพระองค์ ตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราบอกพวกท่านข้อนี้ว่าเราที่ยังมีชีวิตอยู่และคอยองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาจะไม่ล่วงหน้าไปก่อนพวกที่ล่วงหลับไปแล้ว พี่น้องครับ ตามที่พระดำรัสพระวจนะของพระเจ้า ตรัส ท่านเปาโลกำลัง นำถ้อยคำที่พระเจ้าเปิดเผยให้กับท่านเปาโลเนี่ยมา สื่อแล้วก็บอกกับผู้เชื่อนะข้อที่16คือว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสสั่งด้วยเสียงเรียกของหัวหน้าทูตสวรรค์และด้วยเสียงแตรของพระเจ้าและทุกคนที่ตายแล้วในพระคริสต์ จะเป็นขึ้นมาอีก นะ คนที่ได้ล่วงหลับไปแล้วในความเชื่ออยู่ในความเชื่อจะเป็นขึ้นมาอีกนะจะเป็นขึ้นมา จะ เราจะได้เห็นพี่น้องของเราคนที่เรารักที่ล่วงหลับไปแล้วก่อนหน้าเราเนี่ยนะในวันนั้นเราก็จะเห็น นะครับเมื่อเราล่วงหลับไป นะเวลานั้นที่พระเยซูเสด็จกลับมาเราก็จะเป็นขึ้นมาแล้วก็จะอยู่กับพี่น้องทุกคนนะที่เราที่มีความเชื่อนะครับข้อที่17หลังจากนั้นพระเจ้าจะทรงรับพวกเรา ซึ่งยังมีชีวิตอยู่ ขึ้นไปในเมฆพร้อมกับคนเหล่านั้นและจะ ได้พบองค์พระผู้เป็นเจ้าในฟ้าสวรรค์อย่างนั้นแหละเราก็จะอยู่กับพระองค์อยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นนิจเพราะฉะนั้นจงหนุนใจด้วยถ้อยคำเหล่านี้เถิดนะครับ การรู้เวลาที่แน่นอนว่าเมื่อใดคนตายจะเป็นขึ้นมานะไม่สำคัญเท่ากับว่าเรารู้ว่าทำไมเปาโลจึงเขียนเนื้อหาตอนนี้ขึ้นนะเปาโลเขียนข้อความเหล่านี้เพื่อที่จะท้าทายผู้เชื่อให้ปลอบโยนให้กำลังใจกันและกันเมื่อคนซึ่งเป็นที่รักจากไปเนี่ยนะเมื่อผู้เชื่อตายไป นะความรักที่ผูกพันผู้เชื่อ นะให้เป็นหนึ่งเดียวในชีวิตนี้จะผูกพันผู้เชื่อให้เป็นหนึ่งเดียวกันเมื่อนะพระเยซูกลับมานะทั้งหมดจะรวมกันนะแล้วก็อยู่กับพระองค์ตลอดชั่วนิจนิรันดร์นะครับ เนื่องจากพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากความตาย ดังนั้นผู้เชื่อทุกคนก็จะเป็นขึ้นจากความตายด้วยเหมือนกับพระเยซูนะคริสเตียนทุกคนจะได้อยู่กับพระเยซูตลอดเป็นนิจเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาฉะนั้นเราไม่ต้องท้อแท้ เมื่อคนที่ เรารักเนี่ยได้จากไปเราจะได้เจอกันอีกเราจะได้พบกันอีกอย่างแน่นอนเอเมนนะครับพี่น้องครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า คุณจะดำเนินชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัยอย่างไรพี่น้องครับจากนี้ไปเราจะคือที่ผ่านมาพระเจ้าก็โปรดปรานแล้วก็พอพระทัยในชีวิตของเราแต่เราจะดำเนินชีวิต เพื่อพระเจ้าพอพระทัยต่อไปเรื่อยๆอย่างไรบ้างนะครับพี่น้องเขียนลงไปได้เลยนะฮะว่าฉันจะดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นด้วยความคิดคำพูดหรือการกระทำจะ ดำเนินชีวิตยำเกรงพระเจ้าในทุกด้านในทุกเรื่องในชีวิตเอเมนนะครับไม่ว่าจะเป็นชีวิตครอบครัวไม่ว่าจะเป็นการงานชีวิตรับใช้พระเจ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราทำ นะก็จะเป็น ทุกสิ่งที่เราจะทำเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านะครับ เราเตรียมพร้อมสำหรับการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์อย่างไรบ้าง นะพี่น้องครับ พระเยซูคริสต์ จะมาในช่วงเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่หรือ พระองค์จะมาในช่วงเวลาที่เราจากโลกนี้ไปแล้วแต่ไม่ว่าพระองค์จะกลับมาในช่วงเวลาไหนเราเตรียมพร้อมเสมอเอเมนไหมครับณเวลานี้เราทำอย่างดีที่สุดในการดำเนินชีวิตในการรับใช้พระเจ้าในการอุทิศตัวเพื่องานของพระองค์ เมื่อเราจากโลกนี้ไปงานที่พระเจ้า มอบหมายให้เราทำเราก็ได้ทำเต็มที่ นะครับเราจะไม่เสียดายเราจะไม่รู้สึกว่าโอ้โหงานนั้นยังไม่ได้ทำงานนี้ยังไม่ได้ทำนะต้องจากไปแล้วนะครับเราทำอย่างดีที่สุดเต็มที่นะครับมีความสุขกับชีวิตมีความสุขกับการรับใช้พระเจ้ามีความสุขกับพี่น้องผู้เชื่อในคริสตจักรท่ามกลางประชากรของพระองค์โอ้โหพี่น้องนี่คือชีวิตที่เตรียมพร้อมเสมอพร้อมเสมอ ที่พระองค์ จะมานะครับพร้อมเสมอที่จะจากโลกนี้ไปเตรียมพร้อมเสมอเตรียมพร้อมตลอดเวลานี่แหละคือชีวิตที่ พระเจ้าประสงค์นะครับ เราจะแบ่งปันหนุนใจคนรอบข้างในเรื่องนี้ได้อย่างไรพี่น้องครับเราจะหนุนใจให้พี่น้องของเราดำเนินชีวิตที่พอพระทัยพระเจ้า อย่างมีความสุขได้อย่างไรนะครับก็จากชีวิตของเราต้องเป็นแบบอย่าง เรา อ่านพระคำแล้วก็ใคร่ครวญแล้วก็ทำตาม แล้วเมื่อเรามีชีวิตที่มีสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดี คนรอบข้างก็จะเห็นว่าเอ๊ะเรามีชีวิตที่ชื่นชมยินดีได้อย่างไรนะครับก็แบ่งปันบอกเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ให้กับเขาเขาก็จะมาดำเนินชีวิต ที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเหมือนกับ พวกเราเอเมนนะครับขอพระเจ้านำเรานะครับในเช้าวันนี้อะไรคือข้อคิด ชีวิตจากพระคำของเจ้าแล้วก็อะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตามเราอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตที่พระองค์ประทานให้กับเราในวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำพาพวกเราพระองค์เจ้าข้า ที่เราจะทำตามได้ เราขอพึ่งพระองค์ขอ มอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป